สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันอยู่นาพี่น้องหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศอยู่นาคือเก่าพี่น้องพามาเบิ่งธรรมชาติมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเริ่มบ่มีคนแล้วเนาะจักหน่อยออกมาก็
เกี่ยว มีอยู่ เอายืนอยู่เอายืนอยู่
เออมีอยู่เนาะ เริ่มบ่อยากเห็นคนออกนาแล้วพี่น้องออกมาจักหน่อยก็ได้หมู่หมู่แบบเป็นตาย้านเป็นตาหลอน
ร้อนๆได้บ่
บ่แม่นพี่น้องมื้อนี้ออกมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ออกมาตำข้าวปุ้นกับเห็ดข้าวจี่ทาไข่
ข้าวจี่ทาไข่
มื้อนี้มาตำข้าวปุ้นแห้งกินพี่น้องเอ้ยกับข้าวจี่ทาไข่ เมนูอาหาร
หิว หิวข้าวเอง
ต้อนรับลมหนาวพี่น้องช่วงลมหนาวเนาะ
ยามหนาวต้องกินข้าวจี่ทาไข่
เออไปพี่น้องเดี๋ยวเราลงมือเฮ็ดมันสิค่ำก่อนมื้อนี้มาปิกนิกอยู่นาพี่น้องบรรยากาศช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว
ล้าง
<laughs> ช่วงนี้ก็สิว่างหลายแหน่จักหน่อยอย่าฮ้องดังหลายลูกตำเส้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นแห้งลวกเอา กับเฮ็ดข้าวจี่ทาไข่เนาะสองเมนูพี่น้องสองอย่าง
โอเค
อ่ะใช่ตัวนี้เอาตัวนี้ใช่เอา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 ใช่แล้ว
ฮ้อนๆควันตรวดๆเลย
อ๋อ
ดา
เป็นตาแซ่บอยู่บ่
แต่แซ่บอยู่ฝีมือระดับนี้
กระถินใช่
อืม
มากินบ้าง
กินเบิ่งไหมกินเบิ่ง
ลืม เฮ็ดเธอ
แซ่บบ่กินแซ่บบ่
ชิมแล้วน้ำลายแตกอยู่เดียวนี้
แม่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 
คือตำเส้น
เป็นอันใดรสชาติ
กินดีกันนี่ก็แสบเลย
จัง
ฮะ
คุณ
ว่าอ่อนได้กะ
น้ำปลาใส่
มันมันเผ็ดเดี๋ยวมันบ่หวานอันอัน
เอาน้ำตาลใส่เนาะ
จางดีว่าเป็นไดเลย
เผ็ด
จางค่ะล่ะ
หูแต่ว่าเผ็ด
มันเผ็ดจริงๆมันมันบ่ได้มีรสชาตินะ
ใส่น้ำปลาเนาะ
ไม่ก็แต่
โอเค ใส่น้ำปลาเอามาใส่
อาหารแล้วล่ะพี่น้องมาเด้อกินนำกันพี่น้องกินยามมื้อแลง
มาเด้อทุกคนกินน้ำกับ
เอามา เอามากินแล้วเป็นหยังเขากะ
เด้เด้
มันมีลาจี
ยังบ่ได้จีอ๋อข้าวใหม่
ควาย
แซ่บแน่นอน
อืม แบบ
เออบ่วงมันคู่กันอยู่เนาะ
อืม
เกือบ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  ว่ามันคือกินยากแท้นี่
อ่อนเนาะ
มาเด้อพี่น้อง <laughs> กินยากยาก
พอละพอเราตัดมัน
ไปดู
อยากกินคำใหญ่นะบ่ได้กินดอก ถั่วพูยังคัก ปลาเผาคือแซ่บเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บ <laughs> แล้วให้แล้วหน้าแล้วสำบายพี่น้อง
เล่นบ่ เล่นบ่ไป
กินข้าวอยู่หม้องถั่วพู มืดไวๆเนาะ
สิได้จี้อยู่บ่ทาไข่ มืดแล้วเด้
จี
ไข่ดิบ
มือจีกับมือหนามืด <laughs> เทวดาบ่ถาไผ แสงตะเวนบ่ถาไผ มืดลงมาวาบพี่น้องแป๊บเดียวนึง เพชรคักอะลีเนาะน้ำกินกับบ่มีสู่ชีวิตขนาดอยู่หน้า
แรง
เขาหาก็มาส่งมื้อนี้
อืม เหียมันมัน
เขาห่อน ตำเพชร
เพชรบันซื่ออยู่แล้วกู
อ
อืมื
ม
แสดงอยู่เกาหลีหั้นกินเผ็ดเนาะ
ก็ตอนนี้เรากินเผ็ดมาก
เออ
นั่นบ่
มันก็มาทางกิน
อืม
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้นนี่ยังว่าเผ็ด
อืม
แค่มาแอคเนี่ยกินเผ็ดไปเดียว
ไป อืม
คือทอดมากินกับน้ำจิ้มสแกมาจุ่มน้ำบัดตายเลยเผ็ด
ไม่ใช่ว่า
อืม
อิ่มแล้วพี่น้องเมนูต่อไปก็จะเป็นข้าวจี่ทาไข่แล้วบัดนี้ เผ็ดแห้งเฮานะ
เคยเลย
<laughs> แต่ว่าผู้ใดกินได้ก็เออบ่ว่ากัน เป็นเมนูแบบเผ็ด
มักแม่งัวเผ็ดนะ
เผ็ดแต่ว่ากินน่ะมันสะใจพี่น้องเป็นเมนูแบบ ตำคนบ้านเฮามักกิน
อันใช่ไหม
ทำไมใครลองมาก็เลย ไปลิ
อืม
กลางครับ
เบิ่งสลอยคุย
เห็นแต่คือบ่เคยกินตำ คือแซ่บอยู่
<laughs> เป็นอะไรเลย แซ่บ
ไข่บอกกิน
รถบ่ได้เทื่อ
น้าบอกแล้ว
เรียกกระโตก
เบิ่ง
เด็ดสุดมาก่อน
ให้ซื้อเรียกกันเลย
บ่แอก
ลูกก็เอา
สิเรียกอยู่นอกกระตก
คันรสดีบ่มี
บ่แอกนะหัวขวัญแล้วมันบ่เคยเห็นสูตรข้าวจี่ทาไข่สลอยพุ่นน่ะ
ปกติมันก็มีแต่รสดีนะแต่ว่ารสดีค่ะบ่มีเลยใส่ไปใส่นัวนำ
บ่ฮู้ว่าอั่นสิแล้วไวหรือบ่พี่น้องอาจสิค่ำก่อนก็มีเพราะว่า เสียงหยัง
ยืนเขา
คิดมันรอ
ร้อนด้วยใช่
เจ้าเกลือไก่แล้ว
ยัง
เออไปเกลือไก่ปะ ให้สลอยเฮ็ดท่า จักหน่อยมันสิลักหนีปะ ไก่ก็เหงาพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้อยู่นา
อ่ะเดี๋ยวเราเห็นกินก็
ไข่ทอดใส่
มันสิเข้มอยู่บ่เนาะ บ่ได้ใส่
ไปแม่ไปไป
ขึ้นแล้วแม่
ไก่บ่เห็นหุ่งกินแล้ว ไก่ขึ้นนอนแล้ว
เอาเบิดบ่
นี่กินเอาตัวนี้ กินเอามาใหญ่เด้อ กินคนผู้ใหญ่กินเอามาใหญ่ เราเป็นเด็กหน่อยเราไว้น้อย อ่าไป
โอ้ของกิ่งน้อยคืองามแท้
แล้วแหละชุบแล้ว
สุกแล้วบ่ลูก
ชุบไว้จะกิน
สุกไวแท้ของกิ่งน้อยนะ
ไว้ไว้ไม่ได้ปั่นแล้วจำพูดกินชุบเลย เนี่ยคือ เลย เอาใส่ช่องอันนี้กินแต่หนึ่งกินกินเด็กน้อย
คำเขาคำเขาแล้วพี่น้อง ช่วงเวลาเขาจี้ท่าไข่บัดนี้ <laughs> บ่มีลมเนาะ
เออเขาเออ
สงัดจึกเลยแปลกเลยพี่น้องมื้อนี้
ปกติลมไง
ปกติสิลมแรงแต่ว่าบัดนี้สงัดจึกเลยบ่มีลมพอดีมื้อนี้
หมุนหมุนหมุนโอ้ยบอกนี่บอกลงเลย
บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดแหละฝนสิตกหรือจั่งใด
งามเนาะ
บรรยากาศกำลังงามๆพี่น้อง
เล่นเอาใหม่อันหนึ่งนะ
โอ้เหยียบแล้วเออยังอยู่
ลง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 
ลานฮ้อนบ่
อย่าจับมันยิง อืม อืม ยุงกิน
แม่จะติดจบ
ยุงกิน ยุงอะไรอะไรวะ เดี๋ยวนี่บอล ยุงก็เราไป
กิ่งบ่เชื่อ
ยุง
<laughs> กิ่งบ่เชื่อกิ่งว่าตีกิ่ง
นำมาปิ้งด้วยยุง
นี่ปีไหม
ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย มืดจนแนมบ่เห็นหุงเลย
อืม เลี้ยงเขาตา
กินแล้วหาข้าวบ่ทันกินแล้ว ไว้ให้กินก็นั่น
ออกนะ
เบิ่งมันสิออกให้
ใจนี่
นกเขาหลายเนาะได้ยินแต่เสียงนกเขาพี่น้องสีค่ำๆมานะ
เอาไปโดน
มื้อนี้มาปิกนิก
อืมทำกินไปแล้ว
เจ๋ง
เอาบอกว่าบ่งกิ่งใช่บ่งกิ่งเด้ เพิ่นเอาใส่ของอร่อยกันแล้วเด้อจะกินกันดังเด้อ
เนี่ยนี่
ปกติมันมีแนวทางนะ
อยาก
<laughs> มันเป็นอันพลอยๆเนาะแนวทาง
อืม
คนเปลือกไก่บ่
อยากใช่นี่ อยากใช่นี่ นี่
จะเป็น
นี่
อันนี้ เอาใส่อ่ะ อืมใส่ มันกินท่ามันไม่มี
เย่แม่นี่
ข้าวจี่กินคืองามแต่ว่า
ใส่ผักกินใส่แล้ว
เย่
ต้องจุ่มลงเนาะจุ่มละ
เอาบ่วงอันนั้นบ่ บ่วงตักนี่ ใครบ่วงนี้ตัก
กินข้าว ว้ายอืม
โอเค ไปกินอะไรกัน
เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนมืดพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องลองเปรียบเทียบมึงเด้อพี่น้องบางใดนี่เฮาอะนะเอากล้องใหญ่ถ่าย ลองถ่ายกล้องใหญ่เบิ่งมื้อนี้ ว่าภาพมันสิแตกต่างกันหลายส่ำใด พอดีว่ามีอ้ายเราอั่นเอากล้องมาให้ลองเบิ่งบ่แม่นกล้องเฮาดอกเอามาให้เฮียนใช้ <laughs> ก็เลยเอาถือโอกาสเอามาลองถ่ายวิดีโอลง YouTube เลย
อืมของอร่อยงามอหลี
อันนี้คือกล่องโทรศัพท์ธรรมดากล่องโทรศัพท์ก็แจ้งงามพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากล่องใหญ่นะมืดและถ่ายบ่ได้แล้วต้องได้อันอาศัยไฟ ในการถ่าย
ไม่เฮ็ดอะ
หอมๆพี่น้องเอ้ยว่าสิอันปิ้งข้าว ปิ้งข้าวจี้อันท่าไข่ท่าลมหนาวพี่น้องบัดที่นี่บัด
ปีกเรียบทอด
เริ่มอ้าวแล้วบ่มีลมแล้วค่ำๆมาเลย
เออแม่ใส่เด้อ
อากาศเปลี่ยนกระทันหัน
ของกินนะ
สองพันสามสิบห้า ข้าวจี่ทาไข่พี่น้อง มีทั้งตัวสุกตัวบ่ทันได้สุก แม่ครัวสองคนแม่ครัว <laughs> น้องลอยพี่น้อง กับแม่นางกิ่ง
หอมบ่ ให้ซิมึงนะ
ใส่นะใส่
ใส่ไข่บ่
ใส่แน่ใส่แน่
เอาใส่
ใส่บ่วงกิ่งนี่ซะ
ว่า
บ่วงกิ่งนะ
ไม้จับนี่เป็นไม้สีดาเด้อพี่น้อง ไม้สีดายังเป็นอยู่
อืมตัวนี้บ่ใส่ก็ยังกิ่งตัวนี้สุกแล้ว แต่ตัวนี้
มีแต่เสียงนกเขาเนาะอยู่นาเนาะ
มันมีนกเขา
<laughs>
บ่มีคนนอนหน้าเลยบ่
มื้อนี้สงัดคักอีหลีพี่น้องกบเขียดคือสิละออกหลายอยู่
จ้าได้ยินเสียงรถเนาะมันมันจัง
เสียงรถอยู่บ้าน
หนาวรู้สึกหนาว
สุกแล้วพี่น้องฮอดเวลารับประทานแล้ว ข้าวจี่ทาไข่
อ่ะ
เมนูอาหาร
นั่งลง
กิโล
ท้าลมหนาว
กินนิดนึง
สิบิเพิ่น
ว่าไงคนบ่กล้ากินเพิ่นมาแต่เกาหลีย้านเบื่อ
บ่สูตรใหม่
<laughs> สูตรใหม่บ่
อ่ะกิ้ง
วิธีการทาก็
ปาด
คล้ายๆกับเราอั่นสิทอดไข่แหละพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วก็เอามาทาใส่ข้าวจี่
เอา
มาให้กินนำแหน่ อืม เสียแต่มื้อนี้บ่หนาวพี่น้อง
ฮ้อน
มันเริ่มร้อนเลย อืมหอมเนาะ ข้าวก็ข้าวใหม่พี่น้อง
ร้านก็คือขนาด
อืม จางไว้นี่
แซ่บเนาะ แซ่บอยู่
ง่ายมันก็บ่ใหม่
เอ้า
ฮะ
ง่ายมันก็บ่ใหม่
อันนี้นะคะเอ้ยว่าทั้งนอกดำแต่ทั้งในขาว
อืมมันก็บ่ไหม้อะ กรอบนอกนุ่มใน
อืม กรอบนอกนุ่มใน
อืมคักอยู่
ครับ
บรรยากาศแบบปิกนิก
แปลกๆเนาะ
แซ่บบ่ ตอนนี้หกโมงแลงพี่น้องเดี๋ยวเราปิ้งตัวนี้แล้ว ก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิหยุดอยู่นี่เด้อพี่น้องมากินข้าวจี่ทาไข่นำกันพี่น้องพ้อกันวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง